สวัสดีครับ อยู่กับผมร้านเพิ่มทรัพย์นะครับ งานตอนนี้ที่ท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้ก็คืองานจานสารพัดนึกนะครับ งานจานตอนนี้นะครับความสามารถพิเศษของเขามีหลากหลายเหมือนกันเช่นกันนะครับ ก็คืองานตัวนี้เช็ดหน้าไหนขึ้นหน้านั้นนะครับ ด้วยวิธีการเช็ดเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็สามารถเล่นวัดดวงต่อได้ คัดงานหน้าที่เช็ดเอาไว้ได้นะครับ สามารถคัด ทั้งขยันคู่ก็ได้นะครับ คัด สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ คัดคู่คัดเป๋า คัดตองก็ได้ได้ทั้งหมดนะครับ อย่างชุดชุดนี้นะครับ เช็ดหกนะครับ ยกระวางนะครับ ยกระวาง ยกระวาง ท่านก็หาเทคนิคในการเช็ดของตัวท่านเองนะครับ แต่ถ้าว่าใครอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคการเช็ดให้นะครับ นะครับ เช็ดหกได้หกนะครับ เล่นต่อวัดดวงก็ได้เช่นกันนะครับ เสียงจานไพเราะสนอหูนะครับ เต๋าเต้นเต้นรัวๆนะครับ ไม่ล้มเดียวนะครับ เต๋าเต้นเต้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เต้นเต้นเลยนี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปคัดเป๋าหกกลับมาได้ไหม บอกไว้เลยว่าได้แน่นอนนะครับ เพราะว่างานตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ เช็ดหน้าอื่นก็ได้เช่นกัน อ่า สมมตินี่เช็ดเป๋านะครับ เป๋าหกห้าสี่สามสองเอี่ยวขึ้นหมดทุกหน้านะครับ หรือว่าท่านจะเช็ดหน้าลายก็ได้เช่นกันนะครับ สมมุติจะเอาห้าห้าเอี่ยว นะครับ จะเอาห้าห้าเอี่ยว เช็ดเอี่ยวหนึ่งเม็ด เช็ดห้าเม็ดที่หนึ่ง เช็ดห้าเม็ดที่สองนะครับ สมมุติว่ามันขึ้น สี่สี่เอี่ยวไปแล้ว ยกไปยกมาเล่นไปเล่นมาขึ้นสี่สี่เอี่ยวนะกลับเอาห้าห้าเอี่ยว ก็ได้เช่นกันนะครับเขย่าวัดดวงต่อได้เลย อ่า เอาหน้าเดิมก็ได้เช่นกันนะครับ เขย่าวัดดวงต่อได้ กลับมาเอางานได้ เช่นกันนะครับ ดังเดิม เช็ดได้หมดทุกหน้านะครับ สี่ สี่ สาม ห้า สี่ สอง หก สอง สาม ก็ได้เช่นกันนะครับ อ่า จะเอาเป๋าก็ได้ทุกหน้านะครับ งานตัวนี้นะครับ เข้างานได้ ขนาดลูกเล็กสุดก็คือลูก ลูกสามหุนสอง สามหุนสี่นะครับ สามหุนหก สามหุนห้าก็ได้ หกก็ได้ แปดก็ได้ สามหุนแปด สี่หุน สี่หุนครึ่ง ห้าหุน ห้าหุนครึ่ง ได้หมดนะครับ ใหญ่สุดผมแนะนำไม่ถึงแค่ห้าหุนครึ่งนะครับ อ่ะ ต่อไปเล่น สี่ สี่ สาม ก็ได้เช่นกัน เช็ด สี่เม็ดแรก สี่เม็ดสอง ต้องยกตรงๆนะครับ สี่เม็ดสอง สามเม็ดแรก อ่ะ ต่อไปขึ้นหน้าลายไปละ ห้าห้าหก จะเอางานก็ได้เช่นกันนะครับ เขย่าทิ้งเขย่าขว้างก็ได้ เต่าเต้นๆ แบบนี้นะครับ เต่าเต้นๆเลย เขย่าวัดดวงไปเรื่อยๆเลย นี่ ต่อไปผมจะเอาให้กลับมาเอางานเหมือนเดิมดังเดิมนะครับ นี่นะครับ งานจะกลับมาก็ได้นะครับ นี่นะครับ สลับกันก็ได้ นี่ นี่นะครับอ่าถ้าจะให้พอดีมือนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ร่วมกับฝานะครับ มาหา สี่สี่สาม นะครับ ดังเดิมเขย่าวัดดวง ก็ได้เช่นกัน กลับมาหา สี่สี่สาม ได้ไหม กลับมาได้เช่นกันนะครับ เช็ดทุกครั้งต่อเมื่อเราจะเปลี่ยนหน้านะครับ หรือว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนหน้าจะเล่นวัดดวงไปแล้วกลับมาเอา ห้าห้า เอี่ยวก็ได้เช่นกันนะครับ เช็ดเพียงครั้งเดียวลูกจะอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ งานตัวนี้นะครับ งานตัวนี้นะครับ ชื่อว่างานจานสารพัดนึกนะครับ สิ่งที่ท่านจะได้ไปนะครับ ก็คือหนึ่งตัวจานนะครับ จานตูดสวยตูดเนียนแบบนี้เลยนะครับ เสียงจานเต้นไพเราะมาก นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ไม่เหมือนจาน แตกๆนะครับ เสียงแหลมๆเกินไป กลิ้งอย่างนั้นมันดูมันดูว่าเป็นงานเป็นงานแน่นอน เป็นจานงานแน่นอนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เสียงเหมือนจานวัดดวงธรรมดานะครับ เสียงเหมือนจานวัดดวงธรรมดา นี่นะครับ เหมือนกันเลย นี่ ลองเช็ด อ่า หก สาม สอง อ่า สอง หนึ่งเม็ด สาม หนึ่งเม็ด หก หนึ่งเม็ด อ่า ปล่อยไปเลย หน้าไหนก็ได้ อ่า นี่ มา เรามาเอา หก สาม สอง กัน นะครับ ทีเดียวรู้เรื่องนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าทั้งหลายนะครับ ภาคไหนโซนไหนเล่นลูกขาวนะครับ ชุดนี้จะตอบโจทย์ท่านทันทีนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ ผมสามารถเข้างานให้ท่านได้หมด ไม่ว่าจะเป็นงานจานสารพัดนึกนะครับ ฝาสารพัดนึกก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ตัวฝาก็เล่นเหมือนกันนะครับ เล่นเหมือนกัน แต่ผมจะให้ดูอีกคลิปนึงนะครับ คลิปนี้จะเป็นงานจานสารพัดนึก คัด สิบเอ็ด ได้ คัดคู่ได้ คัดเป๋าได้ คัดตองได้นะครับ จะคัดให้มาดังเดิมก็ได้ ให้ยืนหน้าเดิมก็ได้ ให้เล่นวัดดวงก็ได้ กลับมาเอางานเมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับ งานตัวนี้จะตอบโจทย์ท่านนะครับ งานตัวนี้นะครับ งานจานสารพัดนึก ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ รับงานตัวนี้ไปลองเล่นลองใช้ดูนะครับ เบอร์โทรช่าง ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ ทางร้านเพิ่มทรัพย์ไฮโลไฮเทค มีชิ้นงานหลากหลายให้ท่านได้เลือกนะครับ ท่านลองเข้ามาดูวิดีโอของผมนะครับ มีท่าน ท่านก็จะได้เลือกมากมายหลายอย่างนะครับ ตามที่ท่านต้องการนะครับ ไม่ว่าจะลูกขาว ลูกใส ลูกสเก็น ลูกแต่งนั่น แต่งนู่น แต่งนี่ทำได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะงานจาน งานฝา งานลูก งานน้ำยาอะไรมีหมด งานประหลอดก็มีเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้จานสารพัดนึกจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ